วันนี้ ที่ไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่เจอกันแล้ว ไม่มีคุณแล้ว เขารู้สึกยังไงใช่ไหมคะใครที่ผ่านมา ใครที่ผ่านมาเจอพลังงานนี้หรือคลื่นจักรวาลนำเรามาเจอกันคุณเผชิญปัญหานี้อยู่ เราอยากจะรู้ว่าวันที่เราไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันไม่มีกันและกันเขารู้สึกยังไงเราจะไปล้วงลึกส่องใจเขาพร้อมกันนะคะ เขารู้สึกยังไงนะเขารู้สึกว่าอืมเหมือนจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้เหมือนเหมือนไม่ได้เป็นประเด็นไม่ได้เป็นปัญหาเขาอยู่ได้ เขาอยู่ได้นะแต่ในบางพลังงานที่เขาอยู่คนเดียวเขาอยู่คนเดียวแล้วมันเหมือนว่าโชคชะตาน่ะ เขารู้สึกว่าเราอะเป็นคนในโชคชะตาของเขาทำไมทำไมเขาถึงครุ่นคิด มันจะมีหลายๆเหตุการณ์จะมีชื่อเราอยู่ตลอดเวลา ชื่อคล้ายๆเราคนลักษณะคล้ายๆเราจะอยู่ในชีวิตเขาจะทำให้เราจะทำให้เขารู้สึกว่า คนคนนี้ ทำไมกลับมาวนเวียนอยู่ในสมองฉันอีกแล้ว ทำไมพยายามจะไปที่อื่นนะไปที่อื่นที่มันไม่ใช่ที่ของ ที่แบบที่ตรงนั้นไม่ไม่เคยมีเราเลยแต่สถานที่ก็จะวนเวียนให้คนลักษณะคล้ายเรา ให้ชื่อเดียวกับเราอยู่ในชีวิตเขา เพราะอะไร มันเป็นเวรกรรมนะไม่ใช่คู่บุญนะใครที่ผ่านมาเจอมาเจอคลิปนี้นะคุณเป็นคู่กรรม นะคะคู่กรรมเลย <laughs> มันเป็นรักเผื่อเลือก เขาหรือคุณอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วหรือมีครอบครัว มีพ่อแม่มีลูก แม้กระทั่งมีคู่ชีวิตอยู่แล้ว ที่ยังไม่ได้ขาดกันที่ยังต้องมีภาระด้วยกัน แต่ถามว่า ใจ ใจเขาอะ มันมีคุณ มีคุณอยู่ตรงนั้นแล้วถ้าสมมติว่าอ่ะ แล้วยังไงอะ แล้วคือถ้า เราไม่ติดต่อเราเลือกที่จะนิ่ง เราเลือกที่จะนิ่งไปเลยอะเขาจะมีโอกาสทักมาหาเราไหม นะ จะมีโอกาส ได้ทักกลับมาไหมใช่ไหมมันเป็นคำถามค้างคาในใจใช่ไหม คนที่เข้ามาฟังนะคะ อ่าต่างฝ่ายต่างตัดจบไปแล้วนะเขาก็มองว่าคุณก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา เขาคิดจะมาหลายรอบแล้วนะแต่ด้วยเหตุผล ด้วยภาระหลายๆอย่างเขากลัวเขาเผชิญรับความจริงไม่ได้ เขากลัวเขา หนึ่งกลัวปฏิเสธสองกลัวนำปัญหาเดิมๆกลับมาให้คุณ นะคะ เพราะว่า คุณไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้คุณมีความอุดมสมบูรณ์คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ต่างฝ่ายต่าง หันหลังให้กันแล้ว บางท่านอาจจะบล็อกกันแล้วใช่ไหม นะคะเขาเขาตัดสินใจที่จะมาแต่เขายังกลัวหนึ่งกลัวความผิดหวัง แต่ใดๆอ่ะจะมีการตกลงกันอยู่นะเอออาจารย์มองว่าใครที่ผ่านมาเจอคลิปเนี้ย จะได้คุยอ่ะถ้าไม่ได้เหมือนเดิมนะถ้าสมมติว่าเขายังเขายังไม่ชัดเจนที่กับเขายังไม่ชัดเจนกับเราเขายังเลือกคนของเขาอยู่ ก็จะได้คุยกัน อาจจะเป็นเพื่อนกันมีข้อตกลงกัน นะคะ เอ่อเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะแต่ถ้าบางคนที่ไม่ได้มีพันธะเรื่องครอบครัว ก็อาจจะเข้ามาในแบบ ในแนวแบบ เออฉันจะชวนเธอไปทำบุญนะประมาณเนี้ยหรือว่าเออเธอเนี่ยประวัตินี้ไปยังไงตรงนี้ยังไงอะไรแบบแบบเนียนๆมานะแต่ใช้เวลานิดนึงนะมันเหมือนพวกคุณเป็นความรักถอดจิตวิญญาณคุยกันเหรอคะพวกคุณโทรจิตเหรอคะมันเหมือนแบบ อีโก้สูงอ่ะอุ้ยไพ่ใบเดิมใบเดิมขึ้นมาอีกแล้วอืม ใบนี้เห็นไหม ก็แบบ ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะก็คือไม่อยู่ไม่ถูกอ่ะอยู่ไม่สุขหัวใจอยู่ที่ไหนล่ะนู่นไปส่องหาอะไรก็ไม่รู้ นะคู่รักด้านจิตวิญญาณเอาโล่เลยไหม ต่างฝ่ายต่างเก่งเก่งจริงนะใครที่เข้ามาฟัง เออแต่คุณเป็นคนเดียวอะที่ครองใจเขาได้นะเห็นไหม เป็นสิงโตนะยิงแหละแต่ยอมให้เขาจับหัวหน้าดุนะแต่ยอมให้เขาจับคืออะไรอ่ะ ก็ฟอร์มแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนลูกไก่ในกำมือเลยอ่ะเหมือนแมวนะอืมใส่ใส่คาบสิงโตคาบเสือเฉยๆแต่จิตใจนี่เป็นเหมียวแมวเหมียวน้อยอะไรประมาณเนี้ยเออจับหน่อยจับฉันหน่อยอืมฉันรออยู่อ่ะง้อหน่อยได้ไหมง้อหน่อยอะไรเงี้ยอืม ประมาณนั้นเลยคู่รักด้านจิตวิญญาณคุณเป็นคู่ที่คุณเคยขอพรน่ะขอพรไว้นะมันอาจจะมาเจอบางคนบางท่านที่เจอกันตอนที่มีอายุหรือว่ามีครอบครัวมาแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาแล้ว อ่าเป็นคู่เขาเรียกคู่อะไรคู่ คู่ที่แบบว่า ให้แบบให้ทดลองการใช้ชีวิตก่อน แล้วพอมาเจอกันคุณอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงในสเปคเขาอาจจะไม่ใช่ผู้ชายในสเปคพลังงานอาจจะสลับกันนะคะใครที่เป็นผู้ชายผู้หญิงก็สลับกันแต่ว่า มันไปกันได้มันเป็นคนที่จำกันได้เห็นหน้ากันปุ๊บ เฮ้ยมันเคยเห็นที่ไหนอ่ะเหมือนเรารู้จักกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกคู่รักด้านจิตวิญญาณนะแล้วแรกๆอ่ะดีนะเนี่ยดีเป็นคนที่ดีที่ใช่แต่ในระหว่างการใช้ชีวิตอ่ะระหว่างที่คุยกันอ่ะมันจะมีบททดสอบเข้ามานะคะอืมมันจะมีการที่ไม่ขาดกับ กับฝั่งของเขาหรือฝั่งของเรานะคะ ดังนั้นในคลิปเนี้ย หัวข้อก็คือบอกว่าอืมเขาเป็นยังไงถ้าไม่มีเรา เขาคิดถึง เขาคิดถึงเขาอยากเจอเขาไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากโทรจิตแล้วอ่ะอืมจิตใส่กันนี่มันเริ่มไม่ไหวละ ก็อาจจะมีการทักถามเข้ามานะคะถ้า เขายังไม่มีครอบครัวหรือไม่มีปัญหาในเบื้องต้นที่กล่าวมา ก็ลองคุยนะ เพราะว่าแม้กระทั่งคุณเองก็ยังยังคิดถึงเขา แต่ถ้าต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวแล้ว ก็ยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันหรือเอ่ออยู่ในคุณธรรมนะคะ เพราะว่าไพ่พระขึ้นเนาะไพ่ฤาษีขึ้นก็คือให้อยู่ในคุณธรรมนะ ก็ถ้ามันไม่ใช่คู่กัน หรืออาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เขายังไม่เคลียร์ เรายังไม่จบก็ ก็ได้แค่คิดถึงนะ <laughs> อาจารย์หนูคิดถึงเขาใช่ไหม โอเคค่ะ หัวข้อนี้คือเขาคิดถึงคุณนะคะ จะมีการติดต่อกลับมาเนาะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ